ใช่ลูก
บ่กินบ่กันเนาะ
สุจ้า บิวลี่ สุจ้าแน่ สบายดีป้าลุงเบิร์ดสุขทุกคนเนาะ
สบายดีลูกสบายดีลูก สบายดี
วันนี้มาพบมาพ่ออียู่
สบายด
ในรถในรางในคอกเด้อมันนี่ ชุด เสียหนีบมือไม่ว่าชาเนาะ คนนั่นนี่อ่ะทุจ้าแน่
ดูจ้าลูกดูจ้า
ทุจ้าแน่
เอ้ยเก่งนี่นี่เก่งนี่นี่เก่งเอ้ยมานี่เจ๊มานี่
ฮะ ใช่อีหน่อยเลยค่ะพิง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 
เจ๊มานี่
พิงใช่ทุจ้า แล้วเหรออ่ะทุจ้า
เอ้ยเก่งนี่
เขินเขิน
เก่งเหรออ่ะจุ๊บนะ
เอาออกจากมือเอามือให้แม่นะเว้ยเอ้ย
อ่ะทุจ้าทุจ้า เออ
เอานั่นนั่น เอาตกแล้วเอาโทรศัพท์ให้แม่ไปเนี่ย
โอ้ เออ
เจนี่ เจนี่สิไปใช้แล้ว บอกกิน เหม็นสบอ
ได้ห่อนได้กรุงเทพนะ
นี่เลยลงเทพนี่ลงไปกรุงเทพ
กรุงเทพได้นี่ ฮะ
อันนี้คือไอ้
อ้ายยัง
บ่แม่นกรุงเทพบ่
เทพ
อ๋อฉันไม่ใช่ เป็นกรุงเทพบ่
บ่ในหนานางนะ หนานาง
อ้าว ปกติว่ากรุงเทพผิดเดียวนี่
จะพ่อไม่อ้วนว่าบ่มีด้าน
แม่ว่าอยู่คือบ่มีลานตำรวจปั๊มวัดให้แม่นะ
ไม่อ้วน หายังบ่นะ กระมูกระมว้าเสียเงินน่ะไม่อ้วนก็บอกอีน้อยๆอันจักเงินได้อีน้อยๆตัวนี้นะ
อ่า อัดไว้
มันจักเงินเลยนี่อีน้อยๆนี่นะ
แล้วแม่ต้องไปตีมึงเสกมึงว่าตำมะฮุงกินนะ
อย่าชูเบือนล่ะ ของข่อยอาม่าเจ้าบ่เห็นสิกินเบิดคักอยู่เนาะมันสิน้อยเนาะ อันไหนหามันไปฝังไว้อยู่โพน อยู่
เอาไว้เลย
มาดูมา เจนนี่ อาหาร แค่ขี้ดังให้เจนนี่ฝนฝนกลัวมันแห่ฝน ฝนฝนเดี๋ยวมันจะให้มันจะให้
ไม่หลายชิดถูเห็นบอก
วิวเอ้ยจะคาบกลัวกวดนมเนี่ยมีเห็นนะแม่เมื่อยเด้ใหญ่เลยเป็นชาวเลย
ไม่ใช่เอาเปิดกระจกดึกถิ่มลงให้หน้าเลยนี่นะ
เป็นชาวเลยได้ลูกเอ้ยเอาตบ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 ด้วยด้วยชูริครุบช
แม่ว่าใส่ชุดกีระโปรงอ่ะเพิ่นมักแต่แท้เสือตอนนี้บอกว่านุ่งแน่มื้อนั้นว่ะ
อันนั้นชิรุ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 ไอ
อยากนุ่งอีก
อยากนุ่งอีก
อยากนุ่งชุดบูบูมักชุดบูบูแล้วแม่ชื่อให้อีกวิว
มันงามบ่ลูกมันงามบ่ใช้เกิบบูบูอยู่บ่มันนี่นะ
บ่
เกิบคือบ่เกิบบูบู โอ้คือสีเจ็บเจ็บท้องมันนี่
ปลาแล้ว
ปลาอยู่ด้วยโอ้ปลาไม่ไหวนะ
ปลาเพิ่นแล้วปลาอ้อยพู
ย่าน บ่ยันไม่ทาง
ปลาอ้อยเพิ่นแล้ว
ยันตึกปลาอย่างค่ะ
ไม่กระปูอีกเลย
ใช้กระปูลูก
เนี่ย
ใช้กระปู
ดูนะกระปู
แม่กะสิบ้าตายกระปูน้ำเจ้านี่แหละ
ใช่
สองงวดไม่เอานะ โอ้ยแม่ละไว้ใจว่ากระปูลูกสาว แม่เลย เอาตั้งว่าสองงวด เสียเงินซื่อๆโอ้ย
มีครั้ง
คันใช้ลูก มีแต่หม่องคันให้ลูกสาวข่อยนี่แต่ละคนนี่ คุโคบโคบออกมาแต่ละคน เจน นางเจนคีเดอร์
พิมพ์แล้ว
เอาอย่าทิ้ม
แล้วพิมพ์ลงกัน
เอาอย่าน้องดอกลูกอย่าน้องดอกเดี๋ยวมันให้ บอกแน่
แล้วบอกไก่นอนเลย
เจน เป็นหยัง อีหล่าคำแพงแพง แพงหมา นี่แพงหมา ลูกไผ่นอน
เบิ่งหาผู้ดังนะ เบิ่งผู้ดัง
เอ้ยเดี๋ยวระวังเด้อหัวพระจิตต่ำนะเด้อ เอาสิญาติของเอ้ยยังของเจ้าก็มี เอ้ยเอ้ย อย่าง
ขาหน่อยคุณ
ตั้งอะไรอะไรสิ
ได้ของใจ
จักโยนถิ่มไปใช่เลย
ได้บิว
โยนมาลงมา
ไอ้รถนอนนะ
เมื่อยน้ำเจ้าได้เจนเอ้ย อันนี้ก็จับสามารถหนีบแขนแม่อยู่นี่ก็ได้ แม่เจ็บได้นี่อันนี้ก็ได้ บ่เห็นกิน บ่เห็นกินกินว่าขนม บ่กินก็บ่กินแล้วมันจะมาให้กันโอ้ย อ๋อ ให้ก็ให้เป็นลูกอีตานี่
กิน
บัดเคาะบัดขอดก็อยู่ในหันยัง
กินนายลูกหวานนะ
เอ
กินยาแล้วก็มา
แนวแนว
ไปโรงเรียนอื่นไปเปล่า
ระวังได้ไว้ระวังได้ ระวังได้มือมันมาพี่ลูกมาพี่มาพี่ขยะนะมาพี่ ไม่อ้วนพี่โอ้ย ไงน้ำสูเลย
โอ้
บ่ต้องให้มันบ่ต้องให้มัน
โหเลย น้องเป็นบัตรอยู่
ให้มันเบิ่งเจ้าอยู่ซั่นน่ะ ให้มันอยากมันญาติเองต้องซื้อขนมกรอบแก๊บให้มันกินนั่น ปอมอันนี้นะ ขี้เกียจขี้ก้างมันออกนะแมว หาเอาไอ้ลูก เคยเห็นว่าพ่อแม่พี่น้องอันลิงมันหาเอากัน ลิงมันเกาหวยกันนะเห็นเนาะ
มันจะมันมาเข้าอันนี้
เอาลิงหน่อยอยากกินน้ำลิงไงวันนี้ ให้น้องหน่อยนึงตบมือตบมือตบมือ ยิ้มบานโอ้ย โอ้ทูจ้า โอ้ยล่ะได้กินบ่ลูกบ่ น้องเจนนี่ทูจ้าโอ้ย
กิน
น้องเจนนี่ทูจ้าไปตะแพงว่ะอ๋อใบหงายนะ
ใช่นะลูก
เนาะ นี่แม่ให้ควายกัดนะ
มันคือเกี่ยวละ
กวาดกวาดว่าคักเลย ต้องอันนั้นตัดเอาเนาะ ต้องตัดเอา
น้องกินให้ดูน้องคายนะ
แบบนี้นะ
อย่างนี้ นี่น้องดึงผมเจ้าของบิ้วป้าด เต็มกำ
โอ้สอนมากระถินเลย เดี๋ยวกกมากระถินกกนี่แหละมันชิเบิร์ดถ้าเบิ่งเด้อผัดเขามาเรื่อยๆ เว้นเขาจะกินเมี่ยงเลย
ปุ๊บเพื่อนแล้วดิ
เห็ดเทือนบ่
บอกไปสิแล้ว
ยังลูก
เด็กมาเอ้ย
เล็กมาวะเล็กแมงมาบ่ลูกแมงมาเข้ามาในรถบ่
อืม
อ๋อทะเบียนรถพอเตียงอยู่นะไม่อ้วนตามม่านสองงวดเลยนี่
งวดนี้อันที่หนึ่งนี่ ถืออัน16 ตื้อแม่เนาะ
โอ้ ย
เจ้าสิชื่อว่าเจ้า
อืม
สิชื่อว่าปองน่ะอันนั้นคือเขานะ
บ่สะพันมันอันนั้นมาบอกข้างในก็สิชื่ออยู่ข่อย
ไพ่ชิมาบอกเจ้าวันนี้
บ่มีแล้ว คือเพิ่นบอกแล้วตายตายก็ตายซื่อๆว่าพ่อแม่เฮา
ตายถิ่มชื่อที่
ขายมูลขายมั่งมาอันชื่อเฮ็ดกองบุญกองบุญว่าอันที่ว่าเพิ่นเอาลงในเฟซนะพี่น้องเอ้ย
พ่อข่อยยังเต็กแล้วพ่อข่อยมาถามกินทูมาถามกินตลอดพ่อข่อยบ่จักแมงกินหล่อบ่จักแมงคาน บ่จักแกงวาย
อืม อืมแม่นอยู่บ่เนาะ
เอาจักแล้ว ผัดอันเป็นผัดเจ้าอลีเอาผัดชันคนเนี่ยผัดอันเฮาไปแก้ไขเบิ้งผัดเช่าอลีสินะเฮารับปากอยากได้เงินอีกได้อยากได้ใบร้อยอยากได้ใบนั่นอีกได้เว้านะ
อืมระบุอะไรดิ
อยากได้เงินไทยอีกได้
ว่าวันหน้าจะว่าเริ่มวันหน้าจะไปอันดาจะไปเบิ่งหมอนะถ้าว่าเพิ่นท่วงไว้นั่นนะ
แล้ว บ่ส่วนมากเราอยากได้น้ำเมเหล้ากับอันน้ำเกด
อืม
น้ำอีแม่ น้ำข่อยเราบ่เคยจักเทื่อหรอก เคยเทื่อนึงข่อยเฮ็ดให้เพราะว่าข่อยเฮ็ดให้ตลอดเด้ที่มาถามมาย้ำข่อยข่อยบอกว่าบ่ต้องมาถามเด้อว่ะ
อืม
มาบอกเลขพุ่น ข่อยบ่เคยบอกจ้าเทื่อพอข่อยความชื่อเลขนี่เว้ยเป็นกระจิตกระใจเพิ่น
อืม อืม
ซื้อแล้วมักซื้อขนาดเด้
อะไร
ตายไปบ่เคยมาบอกเลขคือเขาหรอกมีแต่มาเอามีแต่มาขอ
อืม
อยากได้เงินแล้วก็อยากได้เงินน้ำลูก
อืม
แล้วก็อยากกินนั่นกินนี่นะ
หลายโดนหวาน
แกงหน่อไม้หน่อมันหมักหมอกหมักโม่
อืม
<laughs> หมักแตงจ้ำเกลือเพิ่นอยาก
อืมโอ้ยเนาะ มันสิบ่ยากไปแล้วมันแตกจับเกลือนี่ของโมงมีมัน
เรามักได้
อันแกงหน่อไม้ฮะสิบ่ยากไปได้ตัวนี้
อยากกินก็อยากกินแมงข้ามผู้
อันนี้ข้ามแมงนี่ที่มันเชื่อมันยากมันได้ถ่ายเลย
ไม่กินโลว่ะฉันแกงบายฉันได้ไหมเอ้ย
อืม
โอ้เข้าไป
คือคนบอกเลยเนาะ มันเหียนะลูก
พิงเอาลูกพิงโอ้ยพวกนี้นั่นเนี่ย
พอกินอันหนึงพอเริ่มมันเริ่มหวานเด้อ เปิดอยู่
เจ้าหิวข้าวไปยังบอก
หิวค่ะ
ฮะ
บอกไป ไม่ตู้ป้อนเพื่อนเป็นสิกิน
เบิ่งแน่ดู
แบบสิ
น้องสาวจะเบิ่ง
อันนี้ก็จะกินข้าวแล้วบ่นี่ก็ออกมาปะถิ่มมาอยู่
เบิ่งแน่ตา
ชอบกินกระปู
นอกเลย
เฮ็ดหน้าคือโมโหได้ไหม
อืม น้องได้กินอยู่บ่
หน้าของนางนะ
น้องได้กินอยู่บ่เขา
ว่าแม่หน้าของนาง
บางทีตา
น้อง
อืม
นี่
อืม
ในหน้าเขานะ
ไปป้อน
คือแบบว่ามันจะกินรีวิวว่าโตนะ
บ
ฮะ
ไป
ริกิน
บ่ได้กินบ่ บ่ลูก เจ้าบ่มีใครป้อนข้าวบ่ ว่าแล้วเอามาป่าไว้แต่เช้า
เจ้าไปใช้เจ้ามาป่าไป
ซักเสื้อผ้า
กำขาเบื่อมันก็หนุกหนุก
อืม
จุกกี่เหี่ยว
อันพาโอตรงเลี้ยงวิว
จำเขาเรือมาเจอนก
โอนซ่าได้วิว
ยก
โดนอีชาบอกอีชาตก
จะตี
ไผเฮ็ดผมให้นี่บิว ฮะตู้บ่
อืม
คือให้ค่ะ
เดี๋ยวว่ามาเนี่ยมีตู้ทำนะ
เจ้าคือว่า
มีตู้บอกว่าซื้อมีตู้ว่าซื้อของฝากมาฝากแม่เด้อเลยจะบอกมีตู้ว่าอะไรบ่เนี่ย
แม่ใบใบชื่อบ่ เอาถุงมันให้น้องกินขนมมา
ไม่ใช่ว่าฉัน
แม่ใบคือบ่เคยว่าเทื่อ
อ้า
แม่ไม่ได้ถามว่าตัวชื่อยังมือผ่านมาตู้ตัวไม่แต่ว่าบ่เอาว่ะ
อืม
ตัวเองงั้นบ่
แมว
คือมาถิ่มขี่ให้แม่ใบ
อืม
คือมาถิ่มขี่ให้แม่ใบ
แม่ไปว่าแบบไหน
แม่อ้วนคือบ่ได้ยิน <laughs> อันนี้ก็จุ้ย มาสิไปถิ่มนี่
เห็นไหมว่า
วู้
ทุจ้า ทุ
เธอคนเก่ง
ย่อมือขึ้นย่อมือขึ้นย่อมือขึ้น
คนเก่ง
ย่อมือขึ้นเด้อให้ได้ทุ
เนี่ย
จ้า
อันนี้เลยค่ะชื่อยังมาฝากไปตู้นี่ ชื่อยังมาฝากไปตู้นะ กินไว้ในลูกเอ้ยงับงับงับเขาโลดปากมึงแน่มันตีเจ้านะ งับงับงับอย่าเห็ดฉันถ้าสิกัดก็กัดดีนะนะนะโว้ยโว้ยเปื้อนไปเลยเนาะอู้
จะขอเตียงล้างรถมานั่น
อู้ รถปะเตียงนี่ถ้าลูกไปก็ต้องทำใจแล้วหรอก ไม่ต้องห่วงหรอก ปวดปวดมันจะกินแม่อะไรนั่นก็ได้
บัวโป๊ะ
ไปเลย
อื
อ๋อตีก็ถือว่าว้าวบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้เนาะ
ม
ว่าหัวโป๊ะ
โป๊ะ
เสียแล้วนี่
ขอโทษแม่ไหมขอโทษแม่ไหมขอโทษแม่ไหมขอโทษแม่ขอโทษ
โอ้ยได้พุ่นน่ะ
ขอโทษแม่ตัวตีมิว
อื ม
เบิ้งแม่กะ เบิ้งเบิ้งนี่บ่ เบิ้งไหน
อืม อืมหูอีกได้ไปหูอีกได้ไป หูอีกได้ไป
นี่ลูกนี่บิว
มียังบ่ดิมียังบ่ดิตีไม่ไปแล้วสิมาหาไม่อ้วนว่าบัดนี้
อ่าเดี๋ยวดู
อย่าดึงไรนมไม่อ้วนออกเลยนี่ โอ้โหแพงแพงมาแพงมา แพงอันนี้ฮะ ฮะฮะ อีเถ่า
คู่มันเนี่ย
เบิ่งนะ
คู่ปลูกไว้บ่
เมียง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 
ในพี่เราปลูกม่วงไว้จนนั่งง่วงกับกัดได้นี่ปลูกคิมเพื่อ
ฮะ
ปลูกม่วงในชุดเด้งด้วยนะ
บ่
อือหือ
ทางเขาอยู่
โทรศัพท์แม่อ้วน
ครับมา
ปลูกไปทางพวกเนาะ
เอาว่ะ
หมาเมีย
อืม
เอาว่ะ
มีหมาใหญ่ด้วยเบี้ยใหญ่เบี้ยม่วงชุดเด้งนะ
เอาว่ะ
อย่าเห็นน้องก็ดอก
หอมได้อยู่ผ่าเจ้า แม่อยู่แต่ก็หอมอยู่เด้อ
เออซักถ้าบ่ซักก็เหม็นแล้วจ้ะ
มาซักมีหอมมีตู้
อืม
มีอัพ
นี่
อืม
ผมก็มิน
กินจับดีเกิน เกินเนาะ ไปเอาออกไว้ขี้ดังนี่ไว้ นี่ก็ได้ ห่านห่าน
นี่หมักทุ่งก็
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
เอาออกเอาออกขี้ดังนี่ นี่มันหายใจบ่ได้อันนี้
ไม่มี
แม่แม่แม่ แม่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  กินได้ เอาเอ้ยกับน้อง
บ่แม่สิหยิกหัวน้องลงนี่
นี่งัดหัว งัดคอมันเลย ของเอื้อย ของเอื้อยอันนั้นนะของอีเฒ่า อีเฒ่าพวกนี้ขี้ดังอีหละ
ตัว
กินเห็นปัดลูก มันห่อนะ
แห่เลยเว้ย
โอ้แพงไม่ไปนะ โอ้ โอ้แพงมา แพงมา ยายก็หายยังอยากไปหาเขานะ อ้าว
ไปให้ไปให้บ่
ไปให้ไปให้ไปให้แพงมานี่ ไปให้ไปให้แพงมา โอ้ยอันนี้
เม็ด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 ให้
บ่กิน โอ้ อุ้ยมีช้างนะ โอ้ โอ้นั่น
บ่บ่บ่โอ้ยแพงไม่แพงไม่แพงเอาสิบ่เช็ดดอกบ่เช็ดดอกบ่เช็ดดอกอ่ะงามเลยงามนะ
วิวใช่เจ้าบนาใช่ด้วยชงกระเสือตัวนี้นะ
เป็นยัง
โชว์พุงนะ
ดึงขึ้น
โชว์พุงลายนี่ ดึงขึ้น พวกนี้อีตาเถ่านั่นเราไปหาตึกป่าเราเห็นบ่นะ ตึกป่าให้หน้านะฮะพวกนี้
บ่บ่โอ้โอ้โอ้แพงแพงแพง
เห็นบ่จะเห็นบ่ แม่แม่ พวกนี้เราหวานป่าแล้วอุ้ย
ให้
อุ้ยอันนี้มันเป็นดงบ่หรือเป็นโคกเว้ย
เป็นโคกค่ะ
โน อู้ อู้มันจะขี่รถขี่ล่างอันนี้อู้ มึงแน่มึงแน่ขี่เก็ตขี่ก้างเจ้านะคูบโคบออก
ปินพึกพึก
มึงแน่ชูมึงแน่ชูโอ้ยโอ้ย โอ้ยแพงมาแพงมานี่ โอ้
ไม่หนาไม่หนาไม่หนา
โอ้ยอันนี้แพงมา โอ้ ยังดอกยัง
พี่น้องมีพอ
โอ้แพงหมาโอ้ โอ้ลูกชาวหล่าแม่อันนี้
ตายแล้ว
ลูกสาวหล่าคำแพงอีแม่ อันนี้บอกโอ้เฮ็ดจังไดให้แม่เฮ็ดจังได ขนาดก็อยากไปทางนั้นอีกแล้วบัดนี้ มันห่วงเอื้อยมันแหละ แต่บางทีมันเห็นเอื้อยไปนอนกอดแม่แล้วมันก็จะไปหาที่ว่าอยู่ มันตั้งอันนั้นเลย
ไม่ขี้มูกกระเป๋า
โอ้ โอ้ยแพงลูกไผ่อันนี้ มันก็พอมันไหนโอ้ โอ้ไม่ใบนะไม่ใบนะโอ้ย โอ้ยอีหล่าเชียรายบ่ลูกบอกอีหล่าเชียรายอันนี้เนาะ
เฮ้ย
โอ้
มึงดูนะไอเทพไม่ใช่กรุงเทพนะ
มากระถินนะพักแค่ไป
กรุงเทพนี่แบบมีแต่ป่าเนาะ
ป้าสีเขียวดิ
นั่นคืออาชีพ
ไอเทพวะ
มีหยัง
ลงพอไปวิวไป วิวบงไอเทพไปแบบได้หน้าตาไอเทพนะ
เบิ่งแนวนี่ <laughs> เบิ่งแนวนี่แนวปีนขึ้นนะ โอ้ยวาย
ลูกวันนี้ลูกไป
วิววิวลุกมาพี่ เอ้ยก็เป็นหยังอยู่ไม่แต่อยากนอนแท้ บ่ลูกอีหล่าอยากนอนบ่
ลงพอลงพอ
ฮะ เอ้ยพ่อออกมาแล้วก็บอกพ่อแล้วจ้ะเอาเมื่อนอน
ไม่ได้เลย
เอาชื่อ
เฮ็ดเอาโอ้เฮ็ดเอาชื่อภาษานึกว่าเจ้าอยากนอนดีนะ จอมป้อม
ไปจากนอนอะไรนี่
อยากนอนนอน บ่ได้หึงว่าเนาะ
จอดรถไปตื่นมานั่นเออกับน้องเพิ่น
จอดรถน่ะมันตื่นก็บอกแวกรถชนนะ โอ้ยพาลงกินชมกินเมียงอยู่นี่ซะบ่
ดีนะมันก็ขาวน้ำเนาะ
ว่า ตามแจ้วขึ้นหันก็กินได้แต่ตามเพื่อนของใครอ่ะ จอมป้อมนี่
เอาไม่นะเนาะไม่ขอเกาะเนาะ น่วมลงมามัน
มันมีหลายต้นหลายไงบักเอาเลยนะ <laughs> คักเลยเนาะ สอนสอนเวลามันแก่ก็คัก โอ้ยอมเอื่อยมันเดี๋ยว
อย่าลูก
อันจับเต้านี่แหละ
อย่าแม่
เคยโตเลย
แม่พาเมื่อได้นี่ ฮะ
ยาแล้วบ่ ถ้าซ้ำน้องมันก็สิบ่ว่าแล้ว เออเถียงเต้าอยู่หั่นแหละนักใด สิกินก็บ่กิน
เนี่ยน้องเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพิ่น
เฮ็ดเพิ่นดูไม่สอนเพิ่นไป
ไปว่าแม่งมานะ
มาพี่
ไปละ ไปละ
แม่งมาอยู่เนาะ
แม่นบ่เลขยังเชียว จะเปิดออกมา เดี๋ยวมันจะเห็นอีกนั่นนะ อีป้อมนั่นเห็นอีกได้ หันหลังมาหาแม่พี่ไว้ ฮะนอนดูดอีกแหละ มันเป็นอะไรนี่มันพิเศษพี่ถึงบ่ลองเบิ่งก่อนนะจากบ้านนี่ลอง
ตาลงของเล็กน้อยนะ
เอาของเล็กน้อยไปซะเอาน้องแม่ก็เห็นเจ้าดูดเจ้าขึ้นใหญ่แล้วขึ้นเป็นสาวแล้ว
ยามหลังจะเริ่มมีชงให้ชาวคู่เบิ่งเนี่ยเบิ่ง
ยังดูดอยู่ เจ้าว่าแซ่บบ่จักอันบ่มันเป็นอีลาบบ่
ให้หูเป็นสาวผู้ยุ่ยกับสาวผู้ดีเบิ่งก่อน
เว้ยเพิ่นเห็นอยู่แล้วนี่นะ
ยาดุ
เพิ่นสิ
อีมินกินนุ่มไม่ได้ตานุ่มไม่ได้ล้างไข่ด้วยไข่ดมดมคอนะ
ว่าเอ้า
ไข่ดมมันก่อน
ไข่เบิ่งไข่ระดมเบิ่งหอมกุ้มเลยค่ะ หอมกุ้มเลยค่ะ
มีกุ้ง
ดูดกล้องฉีก อันฉีกถุงยางจากหลอดได้กระดูดปืดหอมคุ้มๆนะหอมกินนุ่ม
แซ่บแท้ติคือผู้ใหญ่กินรสติ
ไปกินโรงเรียนกินเบิดกล้องอยู่บ่วิว
บอกในเดียว
กล่องมันเจ้ากินอยู่บ่บ่ได้กินบ่
ในเดียว
กินบ่เดียว
กล่ องมันเจ้าเฮ็ดจังไดกล่องมันเจ้าที่ เจ้าคือกินเบิด
คือบ่เคี่ยวกล้องแล้วดิ
คือบ่เกี่ยวกล่องบ่ กินเบิดกล่องด้วยเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งอีเฒ่าน้อยๆนั่นน่ะ มีแต่มันไปมันอยากไปแล้วพุ่นน่ะ โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เอ้ยหนวกงูนี่ได้ ทีมเมลูกอ่อนเนาะเมลูกอ่อน กะว่ามันแก่ได้จักน้อยเพิ่นเอามาอีกมาเด้อแล้วเป็นแม่ลูกอ่อนอีกบัดนี้ <laughs> นะ ตอนแรก
โอ้ยเล่
เก่ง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 
เอาตาน้ำตกเลยเหรอ
เก่งเก่งเก่ง
เห็นบ่
ว้ายมันดื้อ
เห็นบ่ไม่ไหว
สุดยอดความดื้อนี่
เอาอยู่เฉยๆ
โอ้ยเนาะ ปะโอเคจะปาลุงไอคลิปนี้เขาก็จะขอตัวไปแล้ววันนี้เนาะ
ดื้อ
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคือเก่าอ่ะสบายดีลูก สบายดีปะลุง
หาทีมติ
อาจุจ้าป้าลุงมีแต่โยนถิ่มที่เพิ่นน่ะติ
เออสบายดีสบายดี
สบายดีทุจ้าเด้อ
จ้า
ทุจ้า
จ้า จ้า
มันอยู่นี่ หุ่นเด้อคนน้อยๆนี่นะ